เปิดคลิปอะอายทุกที เหมือนเล่นตลกแต่พูดจริงๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับน้องแนนเองค่ะ หรือน้องแนนระดา น้องนี หรือน้องพี่นัทน้องอะไรก็แล้วแต่อุ้ยวันนี้มีหน้านิสาอยู่นี่ เห็นป้าใส่นิสาอยู่ กิ้งกิ้งกิ้ง กลับมาสู่ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องดัดฟัน เออแนนดัดฟันครั้งที่สองแล้วนะคะ ของชีวิตนี้นะคะ น้องแนนดัดฟันของ Vertex ค่ะ นี่นะคะของ Let Me In ใดๆนะจ๊ะ ก็คือว่าคนมีปัญหาด้านกรามเนี่ย ก็คือว่าต้องมาหานางเลยนะคะหนึ่งในนั้นคือดิฉันเอง ไม่ได้ปัญหาเรื่องกรามค่ะ ฟันล้ม พูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อย คือนางดังจริงๆในเรื่องของเปิดปัญหาด้านกรามนะคะ เออฟันขากรรไกรเอยอะไรเอยอะไรอย่างงี้นะคะ คุณหมอคือบอกว่าจองเคสวันนี้นะคะ ได้ผ่าตัดที่ปีหน้า เพราะว่าเคสยาวมากนะจ๊ะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือเขาบอกว่ามีนวัตกรรมใหม่ในการดัดฟันใสนะคะ ไม่ใช่ดัดฟันธรรมดา การดัดฟันรอบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นการดัดฟันใส นี่หน้าตาของเหล็กดัดฟันของน้องจะเป็นประมาณนี้นะคะ มีกลิ่นเล็กน้อยถึงปานกลาง คือปกติแล้วดัดฟันใสว่าเร็วแล้วนะ อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งปี แต่ของน้องแนนเร็วขึ้น สองร้อยถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ เวอร์ปะเวอร์มาก ด้วยคือนางมีเครื่องไบโอรักนี้จ้า เป็นเครื่องอินฟราเรดนะจ๊ะ คือด้วยความที่การจัดฟันแบบปกตินะคะ ต้องไปพบคุณหมอทุกๆหนึ่งเดือน การจัดฟันใสนะคะ แล้วใช้เทคโนโลยีของแสงอินฟราเรดของไบโอลักเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็คือต้องบอกเลยว่านางจะช่วยให้ฟันเราเข้าเร็วขึ้นนะ ยังไม่เพียงพอเพียงเท่านั้นจ้า ยังไม่ต้องไปหาคุณหมอทุกๆเดือนด้วย ตอนนี้แนนไม่ไปหาคุณหมอประมาณจะสองเดือนแล้วอะแล้วคนก็จะถามว่าเฮ้ย แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าฟันเราดีขึ้นไหมหรือแย่ลงหรืออะไรยังไงพี่แนน นี่จ้านางมีเครื่องตัวนี้ ถ้าฉันใส่เข้าไปมันอุบาทมั้งเลยอะแต่ฉันจะใส่ให้ดูอะ นี่อาจจะอันนี้ใส่แบบนี้น่าเกลียดนะเอาออกเถอะ อะ โอ้ยน้ำลายก็จะยืด จะใส่ไอ้เครื่องนี้นะคะ แล้วก็สแกนฟันมันจะมีแอป ให้สแกนฟันแล้วส่งตรงของคุณหมอเลยค่ะ ทุกๆเจ็ดวันนะคะ คุณหมอก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของฟันเราเลย แม้แต่ฟันผุคุณหมอยังแบบเขาเรียกนะเมลมาหาเลยว่า คุณน้องแนนคะต้องไปอุดฟันได้แล้วค่ะ ขูดหินปูนได้แล้วนะคะขูดปูนหนาแล้ว คือมันเห็นหมดเลยนะจ๊ะจะบอกให้ ตัวนี้เป็นตัวแอปพลิเคชันอินฟราเรดเนี่ย เข้ามาแล้ว นี่เป็นการว่าเราได้อุ๊ยสแกนฟันทุกวันหรือเปล่าส่งให้คุณหมอโดยตรงเลยนะคะ แบบนี้ ส่งไปคุณหมอก็จะรู้เลยว่าเราอะทำฟันตรงไหมสแกนฟันจริงไหมแล้วก็มีการได้ใส่เหล็กครบถ้วนหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นการแบบแอปพลิเคชันกับคุยกับคุณหมอเลยนะคะ ก็คือเป็นการสแกนฟันใดๆเนี่ยคุณหมอส่งมาเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษนะ เห็นไหมว่าเปลี่ยนฟันได้แล้วเนี่ยเปลี่ยนจากเอ่ออันนี้เปลี่ยนจากอันหนึ่งไปเป็นอันสองได้แล้วอะไรอย่างงี้นะคะ เปลี่ยนจากอันสองไปเป็นอันสามได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย คือมีการอัปเดตตลอดเลยคุณหมอ คือเหมือนเหมือนเราคุยกับคุณหมอจริง ๆ แต่เราไม่ต้องไปหาคุณหมออะเป็นการดัดฟันรอบสองที่รู้สึกว่าคุ้มค่าการดัด เพราะว่ามันไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไรเลย ถามว่าตึงไหมมีตึงบ้าง แต่ว่ามันไม่ปวดไม่เจ็บไม่เป็นร้อนใน เพราะว่าปกติแล้วเวลาดัดฟันจะเป็นร้อนใน เพราะว่าเหล็กเกี่ยวเหงือกบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่รอบนี้ไม่มีเลย คือเลิศมาก ต้องบอกเลยว่ายอมนะคะ อ่ะไม่เป็นการเสียเวเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ นี่ฟันล่าง เดี๋ยวฟันบนนะจ๊ะจะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าน้องอ่ะมีเกี่ยวยาง นี่เกี่ยวเข้าเส้นอันนี้ไปแบบ เสร็จแล้วฟันใส แต่เวลาการพูดกันจาเนี่ยมันก็จะแบบ เงาเงาเงาอย่างเงี้ยนิดนึงอ่ะเออเวลากินข้าวก็ต้องถอดออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใส่ประมาณยี่สิบสองชั่วโมงต่อหนึ่งวันนะคะก็คือว่าว่าง่ายว่าถอดได้เฉพาะตอนกินข้าวเท่านั้นเองนะคะถามว่าดัดฟันแล้วผอมลงไหมพี่แนนเหอะไม่เลยแนนเคยดัดฟันแล้วครั้งหนึ่งดัดเมื่อตอนปีหนึ่งนะคะใส่เหล็กมาสี่ปีฟัน
อุบาท
ก็อุบัติเช่นกันคือลูก คือน้องไม่เป็นระเบียบเลยนะคะน้องแบบเออน้องแบบไม่รักกันเลยนะคะดัดจริตนะคะต้องพูดใช้คำนี้เลยว่าดัดจริตไม่ใส่รีเทนเนอร์นะคะใส่เฉพาะตอนนอนเท่านั้นเป็นความคิดที่ผิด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 ขั้นสุดยอดเลยต้องใส่รีเทนเนอร์นะคะต่อเนื่องทุกๆวันยกเว้นเฉพาะตอนกินอาหารหลังจากถอดเหล็กไปแล้วสองปีเต็มแต่น้องแนนใส่รีเทนเนอร์เฉพาะตอนนอนเท่านั้นมันเลยทำให้ฟันล้มแต่ด้วยความที่ฟันล้มอย่างเดียวไม่พอน้องๆพร้อมใจกันเดินออกมาข้างหน้าค่ะฟันของแนนนะคะก็เลยแบบว่าฟันเหยินแบบทั้งกระดานนะคะหลายๆคนอาจจะแบบอุ้ยไม่เห็นเหยินเลยคือเราเห็นทุกวันเรารู้ว่ามันเหยินนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือฟันของแนนไม่ตรง liner เข้าใจปะมันมันเอียงไปนิดนึงอะไรเงี้ยคุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยขยับจุ๊บมาให้ตรงนะคะแล้วก็ให้ฟันเข้าไอ้ตัวที่ฟันล้มเนี่ยก็จะมันตื่นขึ้นนะจ๊ะลุกขึ้นนะจีถามว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่พี่แนนน่ะฟันใสราคาเบาเธอเริ่มต้น สามหมื่นห้าพัน นะจ๊ะแต่แล้วแต่เคสฉันจะพูดอย่างนี้ก่อน
แล้วแต่เคส
ฟันยากฟันง่ายใช้แล้วเวลาในการดัดเท่าไหร่อะไรยังไงต้องไปปรึกษาคุณหมอทีนึงนะคะที่ Vertex Clinic ตามนี้เลยนะจีฉันพูดแล้วก็งงๆเนาะอ่ะข้องใจอะไรยังไงก็พิมพ์กันเข้ามานะคะเดี๋ยวจะมาตอบทุกคอมเมนต์ให้ละกันเนาะใครชอบไม่ชอบไงก็บอกน้องมานะคะแล้วก็อยากได้ความรู้เพิ่มเติมไงก็บอกน้องมาแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ความรู้แบบ ชัดแจ้งแจ่มแจ้งเลยนะคะก็ติดต่อไปที่ Vertex Clinic ข้างล่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวน้องมาอัปเดตเรื่อยๆนะว่าฟันน้องเข้าที่แล้วจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้น้องดัดมาได้ประมาณสองเดือนละไปละบ๊ายบาย มั่วมั่วมั่ว